ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไฉ่ซิงเอี๊ยะ 2567 ตรุษจีน 2567 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสาย1จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ การไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไฉ่ซิงเอี๊ยะ ปี 2567 นะคะ จะตรงกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เวลาไหว้นะคะ เวลา 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาค่ะ แล้วการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไฉ่ซิงเอี๊ยะ ต้องหันหน้าไปทางทิศไหน ตัวเรานะคะซึ่งเป็นผู้ไหว้ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ และอธิษฐานขอพรค่ะ ข้อห้ามในการไหว้เทพเจ้าโชคลาภ ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ ก็คือคนที่เกิดปีจอห้ามไหว้เป็นคนแรกค่ะ เพราะถือว่าปีนี้เป็นปีชงนะคะ จะไหว้ต่อจากคนแรกหรือไหว้คนท้ายๆก็ได้ค่ะ การเตรียมของไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไฉ่ซิงเอี๊ยะ 1. รูปภาพหรือรูปปั้นองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็สามารถเปิดภาพจากในมือถือแล้วก็วางไว้ตอนไหว้ก็ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาไหว้ให้ระลึกถึงท่านแทนค่ะ 2. จากการดอกไม้สด1คู่นะคะ จะสื่อถึงความสดชื่น สดใส แจ่มใส หลายคนอาจจะถามว่าใช้ดอกอะไรได้บ้าง ใช้ดอกไม้ที่ไหว้พระทั่วไปได้เลยค่ะ ทั้งดอกดาวเรือง กล้วยไม้สามารถใช้ได้ค่ะ 3. เทียนแดง1คู่ ธูป3ดอกหรือ5ดอกนะคะ ต่อ1ท่านในการไหว้ 4. ผลไม้มงคล 3 อย่าง 5 อย่าง หรือ 9 อย่างตามสะดวกเลยนะคะ ได้แก่ องุ่น แอปเปิ้ล กล้วย ส้ม สาลี่ แก้วมังกร ทับทิม สับปะรด 5. น้ำชา 5 ถ้วย ให้นำใบชาไปต้มนะคะ ใส่กาไว้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วรินใส่ถ้วยชาไว้จำนวน 5 ถ้วยค่ะ 6. ข้าวสวย 5 ถ้วย ให้ตักข้าวสวยใส่ถ้วยไว้นะคะจำนวนทั้งหมด 5 ถ้วยค่ะ ตักให้พูนถ้วยและดูสวยงามเลยนะคะ จะได้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนั่นเองค่ะ 7. ขนมสาคูแดงต้มสุก 5 ถ้วย ให้ตักขนมใส่ถ้วยไว้จำนวนทั้งหมด 5 ถ้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครต้มสาคูเองดูให้สาคูสุกให้ดีด้วยนะคะ เจไฉ5 อย่าง ได้แก่ เห็ดหอม เห็ดหูหนู ฟองเต้าหู้ วุ้นเส้น และดอกไม้จีนค่ะ 9. ขนมจันอับ ให้เลือกขนมจันอับที่สดใหม่นะคะ อาจจะสังเกตได้จากถุงที่ห่อมาเนี่ยยังใสอยู่ไม่มีขุ่นนะคะ แล้วก็ถั่วเนี่ยก็ยังดูใสไม่ขุ่นมัวเช่นเดียวกันค่ะ 10. ชุดกระดาษไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉ่ซิงเอี๊ยะ เราสามารถซื้อได้จากร้านขายกระดาษจีนนะคะ ซึ่งจะมีราคาตั้งแต่ประมาณ 300 บาทขึ้นไปค่ะ เคล็ดลับในการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉ่ซิงเอี๊ยะให้เฮงๆปังๆ ข้อแรกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อ 1 อาบน้ำแต่งตัวให้สะอาด ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส อารมณ์ดีไม่มีหมองมัว ข้อ 2 ให้นำกระเป๋าสตางค์มาวางไว้ที่โต๊ะไหว้เพื่อเรียกโชคลาภและทรัพย์เข้ากระเป๋าค่ะ ข้อ 3 เมื่อไหว้เสร็จแล้วนะคะ ให้ลาของไหว้นำมารับประทานด้วยกันเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ คาถาไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉ่ซิงเอี๊ยะ ตรุษจีน 2567 สวดหลังคำกล่าวขอพรนะคะ ให้เราตั้งนะโม3จบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หลังจากตั้งนะโม3จบเสร็จแล้วนะคะ ให้กล่าวคำว่า โอมชัมพาลาจาเลนไนเยโซฮา สวดไป3จบ 5จบ 9จบ 12จบ หรือ 13จบ ตามสะดวกได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ